มื้อเที่ยงวันนี้กินเมนูซีฟู้ดค่ะ นี่คือปูปะการังค่ะ เราล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปนึ่งประมาณ 15 นาที นึ่งปูปะการังให้สุกให้ดี จากนั้นเราก็ยกปูปะการังออก แล้วเอาแมงดาทะเลไปนึ่งต่อค่ะ เราจะไม่นึ่งรวมกันนะ เพราะว่าแมงดาทะเลเขาจะมีเส้นเมาอยู่ ระหว่างรอแมงดาทะเล เราก็มาเก็บผักไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เราต้องการรีปีเขียว รีปีแดง ใบโหระพา เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่หัวเทียม รีปีแดงสักสี่ห้าดอก รีปีเขียว ถ้ามีพริกขี้หนูก็ใส่พริกขี้หนูก็ได้นะ ผักชี โหระพา ปรุงรสให้เสร็จเลย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่แป้งหวาน ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย เผ็ดไปสักนิด ไม่รู้ตัวเองกินได้ไหม ใส่น้ำตาลเลย สุกเลยแหละ เจียวหัวหอมไว้กินกับหอยนางรม หัวหอมที่เจียวเสร็จใส่เกลือน้อยๆ ค่ะ กรอบๆ เลยรอบนี้ แมงดาทะเลที่เรานึ่งไว้ เราเอามาย่างค่ะ ย่างถ่านให้หอมๆ
หอมเลยเว้ย หอมๆ
ร้อนแปรบเลยทุกคนเหอ เตรียมเครื่องเคียงทุกอย่างเสร็จแล้ว ลืมกระถิน ขับรถมาเก็บหน้าปากซอยแล้วทุกคนเหอ
ออร์แกนิกกันนะ
อ่อนๆ เลย ไม่รู้ใครฟันตั้งไว้ให้
<laughs> หอยสี่ตัว
กระถินที่เราเก็บมาเผื่อมีแมงนะ เราต้องเอามาแช่น้ำก่อน ระหว่างนี้เราก็มาทำการปอกหอยนางรม ก่อนที่ปอกกันเราต้องล้างให้เกลี้ยงก่อน
มื้อเที่ยงอาหารทะเลสดๆ นี่ปูการังค่ะ หอยนางรมสดๆ นะคะ
นี่ทุกคน มาในแกะแมงดาทะเลก่อนนะ
แมงดาทะเลไข่เต็มพุงเลยทุกคนเนอะ แมงดาทะเลอันก่อนกินนั้นเราต้องเอาเส้นเมาออกก่อนนะ ก็คือพุงของเขานั่นแหละ พุงและลำไส้หยิบออกให้หมดเลยก่อนกินนั้น
น้ำลายไหลเลยทุกคนเนอะ อร่อยมาก โคตรอร่อยอะ
ไข่แมงดาเล หอยนางรมค่ะ สดๆ เลยทุกคน โห วิธีงัดอันเขาก็จะมีมีดของเขา ไหนโชว์มีดหอยนางรมฮิตตี ว่างี้ได้กิน
สำเร็จไปหนึ่งตัวสดไหม
สดมาก
สดมากทุกคนเออกินหอยนางรมมันเราล้างก่อนกินนะไป ล้างเศษหินดินทรายออกกันหมดนะคะ
หอยนางรมสดมันก็จะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะถ้าสีขาวมันแสดงว่าหอยไม่สด
หัวเทียม ตามด้วย หอมเจียว ใส่เข้าไปอันนี้ตัวมันใหญ่นะเราจะใส่เครื่องมากเลยนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะ สูตรน้องเล็ก ยัดไปแซ่บๆไปนี่ จุไม้ปากนี่ หวานนัก ร้อย
เราตัดออกมาปันนี้ก่อน น้ำพริกเผา หอยนี่ตัวใหญ่มากทุกคนเออถ้าไปกินที่ร้านตัวเป็นรอยนะกระเทียมปูดพิษหอมเจียวหัวเทียมกระถิน น้ำจิ้มซีฟู้ด กินบึกจูอันนี้ นี่ <laughs> อร่อยจริงทุกคน ตัวสองตัวก็คือคุ้มแล้วกินร้อย
มันเยอะจริงๆ
สุดยอดเลย แมงดาทะเลค่ะเป็นของร้อยเลยนะทุกคนมีทุกร้านอาหารเลยถ้ามากระบี่ กระบี่ภูเก็ตพังงามีหมด ร้านน้ำจิ้มซีฟู้ด อ้อมจ้ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันกรุบกรุบ แตกในปาก